รู้ป่ะว่าศาลเจ้าพ่อเสือกลางกรุงเทพมหานครเนี่ย คนเขาลือกันว่าขอแล้วเฮงแบบชีวิตเปลี่ยนได้จริง ๆ แค่เดินเข้าเขตศาลกลิ่นธูปควันขาวๆเสียงกลองจีนเบาๆ ก็เหมือนเดินทะลุมิติจากเมืองกรุงเข้าไปอีกโลกเลย ตำนานเขาเล่าว่าเจ้าพ่อเสือคือวิญญาณเสือผู้คุ้มครอง คนกล้าหาญรักความยุติธรรม ใครมาขอจริงใจท่านจะช่วยปัดเคราะห์ให้ คนไทย คนจีน ดารา นักการเมือง ยังแวะมาบนเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องคดี แล้วก็มีคนกลับมาแก้บนกันแน่นศาลตลอดทั้งปี เวลาขอพรเขาจะจุดธูปบอกชื่อ บอกเรื่องที่อยากให้ช่วย เหมือนคุยกับผู้ใหญ่ที่เราเคารพ ไม่ได้มาขอเล่น ๆ แค่ถ่ายรูปลงโซเชียล สุดท้ายไม่ว่าศาลเจ้าพ่อเสือจะศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตเราได้จริง ๆ คือใจที่กล้าลงมือทำ ส่วนที่เหลือก็ฝากให้ท่านช่วยดูแลละกัน